สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้มาอยู่กับเกม Last Train Home รถไฟด่วนขบวนสุดท้าย แต่จะถึงบ้านหรือไม่ ไม่รู้ อยู่ๆสมองก็ตัน อยู่ๆสมองก็ตัน อยู่ๆก็ <laughs> กลืนคำพูดหมดเลย What the fuck X คลอกฟี่ ปล่อยเขานอนไป เราจะไม่กลัวคนนอนนะคะ เราอยู่บนรถไฟ เด็กๆคะ สูบบุหรี่ไม่ดีต่อสุขภาพนะ ไอ้บ้าเอ้ย ไฟแช็กอันนี้มันไม่ติดอะ อยู่ๆก็กระตุก จำไว้นะคะเด็กๆทุกคน <laughs> ขึ้นรถไฟ ที่แทบจะไม่มีคน และเดินไปเดินมา และเจอเด็กอยู่ <laughs> มั่นใจได้เลย อีเด็กนี่ไม่ใช่คนแน่นอน <laughs> พ่อแม่มึงอยู่ไหน หืม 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 จะโดนเด็กงาบหัวไหมเนี่ย 1 2 3 มีอะไรอยู่ในรองเท้า 3 4 ปิดประ ล็อกประตู มึงเตือนกูหรือ มึงเตือนกูหรือให้กูล็อกประตูให้มึง หรือมึงสั่งให้กูล็อกประตูเพราะมันจะมีอะไรมา 5 6 เตรียมพร้อมที่จะซ่อม มึงหยิบเอาอะไรสักอย่างแล้วก็ตีหัวเด็กคนนี้ซะเพื่อความปลอดภัยนะ พ่อแม่ก็ไม่อยู่ออกมาวิ่งเล่นตอนดึกๆดื่นๆ วิ่งเล่นกลางรถไฟ 7 8 อย่าไปสายล่ะ 9 10 นายไม่ใช่เพื่อนของฉัน ตีสักทีดิ ไหวไหมนะ เหมือนคนอ้วกอยู่ คุณครับไหวไหมครับ เออ เออ วงวานเนอะคนเมารถเดินทางยากยาก อันนั้นอะไรเอ่ย คุณลุง โอ้ย กระตุกกระตุกกระตุก คุณลุงคะ คะอะไรแล้ว เราเป็นผู้ชาย <laughs> ไม่ใช่นี่เหมือนกัน โอ้ นาย นาย ไอ้หนุ่ม ไอ้หนุ่ม เอ้ย กูต้องเป็นเสียงคุณลุงดิ นี่นายเห็น แผ่นสุดท้ายไหมแผ่นกระดาษแผ่นสุดท้ายอ่ะ ฉันหามันไปทั่วเลยฉันจะหามันไม่เจอสักที ถ้านายจะไม่ว่าอะไรช่วยฉันหากระดาษแผ่นสุดท้ายหน่อยได้ไหมนะแล้วเอาส่งมาให้ฉันทีนะ คำเดิม โอ้ยกดผิด ไอ้ยกดผิด กระดาษ ประตูนี้ไม่เปิดออก กระดาษกระดาษกระดาษไอ้นี่ ไอ้ขบวนแรกไงที่เราลุกขึ้นมา ที่เป็นเหมือนผู้ชายนอนอยู่แล้วหนังสือพิมพ์คุมอยู่ ยายกูเห็นนะว่ามึงหายไปนะ กูจะหยิบไม้แถวนั้นมาตีหัว เด็กเป็นเล็กนี่ไงนี่ไงคนนี้ไง โอ้เฮ้ยนายนาย ฉันไม่เห็นนายตรงนั้นอะ อ๋อเมื่อกี้เขาพูดไม่ใช่ตัวเราเมื่อกี้เขาพูด <laughs> นายต้องการอะไรกันเหรอ ผมอยากได้กระดาษ กระดาษหนังสือพิมพ์แผ่นนั้นหน่อยนะครับ โอ้โหกระตุกกระตุกหนักมาก โอ้ได้แน่นอนเพื่อน ฉันให้นายได้แค่อันเดียวนะไม่งั้นฉันจะหนาว นายอยากได้อันไหนล่ะ อันนี้ครับ นี่เอาไปเลย หลับฝันดีนะไอ้หนุ่ม ปล่อยเขาไปนอนไป แล้วน่าจะมีผ้าอะไรแบบเอาไปให้เขาเนาะ ไปเดินไปเดินไปอย่าให้เห็นว่ามึงหายนะอี เด็กหอยพ่อแม่ก็หายไปไหนก็ไม่รู้ไม่ดูแล ดึกดึกดื่นดื่น รับไปครับ โอ้นี่ไงที่ฉันอยากได้นั่นแหละแผ่นนั้นเลยที่นายถืออยู่อะ นั่นแหละ ขอบใจมากเลยนะไอ้หนุ่ม นี่เอานี่ไปสิ อะไรอะ คุณได้ไฟแช็ก ฉันไม่ได้อยากใช้มันแล้วล่ะ ไฟแช็ก ไฟแช็กก็เอาไปให้ผู้ชายที่สูบบุหรี่อยู่ไปเดินไปค่ะเดินไปค่ะ ให้เดานะเดี๋ยวเราก็จะได้ของอะไรสักอย่างหนึ่งแล้วก็เอามาให้ผู้หญิงคนนั้น เราก็จะต้องเอาเดินไปเดินมาเดินไปเดินมา เฮ้ยไอ้หนุ่ม ไฟแช็กที่นายถืออยู่อะก็ขอยืมมันหน่อยได้ไหม นั่นแหละ นี่แหละสิ่งที่ฉันต้องการ นายรู้อะไรไหมหนุ่ม เนี่ยมันจะเป็นบุหรี่มวนสุดท้ายที่ฉันจะสูบแล้วล่ะ ฉันว่าฉันพยายามที่จะเลิกสูบแล้วนะ หลังจากที่ขบวนนี้หยุดลงฉันจะได้กลับบ้านไปเจอครอบครัวฉันสักที เนี่ย ดูสิ รูปหมาของฉัน น่ารักไหมล่ะ เนี่ยก็ตามนะไอ้หนุ่ม บุหรี่มันไม่ดีสำหรับคุณ <laughs> กระตุกเหลือเกิน อินเทลไม่แน่ใจไปว่าอะไรอะขอไม่แปลแล้วกัน ดังนั้นเป็นเหมือนสำนวนอะ ผู้หญิงที่อยู่ขบวนนั้นอะดูเหมือนเธอจะเอาทำอะไรหล่นไว้นะ ฉันเห็นว่า ทำเสียงกระซิบ ฉันเห็นว่าไอเด็กคนนั้นน่ะมันหยิบไป ทำไมเด็กต้องการของอะไรแบบนั้นกันนะ ยังไงก็ตาม ไอ้หนุ่ม ขอให้ปลอดภัยล่ะ อย่าลืมนะบุหรี่ไม่ดีสำหรับคุณ เอ๊ะ เราต้องไปคุยกับเด็ก เหรอ อีหนูมึงหยิบอะไรของเขาไป ไงคะ คุณอยากได้สิ่งที่ผู้หญิงคนนั้นวางทำหล่นไว้เหรอ วางทำหล่นไว้เหรอคะ ได้เลยค่ะ แต่คุณต้องตอบคำถามหนูก่อนนะคะ พร้อมหรือยังเอ่ย เอาละนะ คุณคิดว่ารถไฟกำลังจะไปทางไหนเหรอ ตะวันตกหรือตะวันออก จิบหายแล้วกูจะรู้ไหมเนี่ย ดูแป๊บ ดูแอนิเมชันแป๊บ มันขยบ ดึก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 ยังไงเอ่ย เอาอีทแล้วกัน อ่ะ คุณคิดว่าไปทางนั้นเหรอคะ อ่ะฮ่าฮ่าฮ่าผิด มันเป็นคำถามหลอก กูตบให้ อีนี่ หลอกผู้ใหญ่ไม่ดีนะหนู มันไม่ได้ไปทั้งตะวันตกหรือตะวันออกหรอกค่ะ ฮะ มันจะไปที่ไหนงั้นเหรอ ที่ไหนที่เราจะไปกันนะ คุณนี่ตลกจังเลยค่ะพี่ เดี๋ยวกูโบก คุณควรจะรู้ก่อนที่จะขึ้นมาในขบวนนี้ไม่ใช่เหรอคะ แสดงว่าตัวละครเราขึ้นผิด ขบวนใช่ไหม เย็ดแหม เย็ดแหม มึงขึ้นผิดขบวนนี้ แต่ว่า คุณก็ตอบคำถามของหนูแล้ว นี่ค่ะ คุณได้รับขวดยา คุณควรที่จะรีบเอาไปให้เธอดีกว่านะคะพี่ชาย เธอดูเหมือนว่าจะแบบป่วยหนักหนักขึ้นหนักขึ้นแล้วอะค่ะ แล้วมึงหยิบมาทำไมล่ะ เขาทำหล่นแล้วมึงหยิบมาทำไมล่ะ ไม่ใช่ของหนูอีดอก <laughs> แหมมือนี่ฉกฉวย <laughs> ไอ้หนูนี่ อ๋อ เสียงไงดีวะ อ๋อ คุณเจอยาของฉัน โอ้ย มันดีขึ้นมากเลย คุณคะ คุณนี่ช่วยชีวิตฉันมาเลยนะคะเนี่ย ฉันไม่อยากจะเชื่อเลย อ๋อ เดี๋ยวนะ นี่มันผิดไปหมดเลย คุณไม่ควรจะมาอยู่ที่นี่ ฟังนะ คุณจำเป็นที่จะต้องออกไปจากที่นี่ เร็วเข้า ตามฉันมา เอาไปตาม อ้าวหาย เอาให้กูตามแล้วหาย เอาให้กูไปไหน ฉันเดาว่าไปทางนี้ อ้าว คนสูบบุหรี่ก็หาย ไหวตายแล้ว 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 ตายแล้ว ตายแล้ว ไหวตายแล้ว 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 มันยาวขึ้นปะวะขบวน เย็ดแม่ไฟดับ เย็ดแม่ไฟดับ โอ้ยแม่มืด โอ้มันมืด เย็ดแม่ไฟดับ เย็ดแม่ไฟดับ โอ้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 อยู่ๆก็ลืมจ่ายค่าไฟ ตายแล้ว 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 อยากใยมันเยอะขึ้นเปล่าวะ อยากใยใยแมงมุมมันคือเหี้ยอะไรวะ ใยแมงมุม มันเหมือนมีคนทำโทรศัพท์หล่นแล้วสั่นอยู่เลย <laughs> สั่นอยู่ในหู คุณครับ มันไม่เปิดออก ตายห่า ตายห่า แล้วกูต้องทำยังไง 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 อะไรอะ เด็ก อีเด็ก เฮ้ย <laughs> ไม่ใช่เด็กแล้ว อีเหี้ย มันคือแมงมุม อีเด็กเหี้ย เอากูออก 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 แล้วเข้ามาในนี้ กูบอกแล้วไงว่าเด็กมึงมาวิ่งเล่นกลางรถไฟ มึงไม่ใช่เด็กหรอก อีเด็กเหี้ย อุ้ยนั่นมันเกือบไปแล้วนั่นน่ะ คุณเกือบจะกลายเป็นอาหารของเธอแล้ว โอ้แน่นอน อีดอกแน่นอน <laughs> กูไม่ไว้ใจเด็ก เด็กคนไหนทั้งนั้นที่มันอยู่บนรถไฟ หรือหนักกว่านั้น ฟังนะ ขอบคุณที่ช่วยฉันไว้นะ แต่ว่าคุณน่ะจะต้องรีบออกไปจากที่นี่เดี๋ยวนี้ รถไฟขบวนนี้ไม่ได้พาคุณกลับบ้านหรอกนะ แต่ทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณต้องทำก็คือ หมุนรอบๆตัว7รอบ ได้ยินฉันไหม7รอบ อย่าลืมเด็ดขาดนะ ตายห่าถ้ากูหมุนเกินนี่ มันจะกลายเป็นยังไงวะเนี่ย ดูสิ นี่มาถึงจุดที่ฉันต้องลงแล้วล่ะ ไม่แน่พวกเราอาจจะได้เจอกันอีกครั้งนะ จำไว้นะ7รอบ 7รอบ เดินสิวะ 1 2 3 4 5 6 7 7 7หรือยัง 7หรือยัง กูนับได้7แล้วนะ 7หรือมันต้องแบบวน1รอบเท่ากับ7วะ นี่กูหมุนเกินหรือยังเนี่ย เออ กูเกินยังอ่ะ <laughs> กูเกินยังอ่ะ ก็นับแล้วครบ7แล้วอ่ะ ทำไมไม่เกิดอะไรขึ้นน่ะ คือต้องแบบ 1 2 3 อ้าว สรุปกูครบหรือกูเกินนี่ กูครบกูเกินปะ เฮ้ย ท้องฟ้าสีขาวแสดงว่าครบ ครบแหละ กลับบ้าน เอากูกลับบ้าน พากูกลับบ้าน พากูกลับบ้าน เอากูกลับบ้าน พากูกลับรถไฟรถขบวนนี้ เย้ เป็นเกมที่ดีนะ สั้นๆ ง่ายๆ แต่ถ้าเกิดตอนเราโดนไล่ ถ้าเราตอนเราโดนไล่แล้วเรากดไปหลายๆขบวนวันนี้อาจจะมันกว่านี้เนาะ แต่ไม่เป็นไร อันนี้ก็ถือว่าโอเค ตัดจบเลยดีกว่า